Families and laughter.
มีอะไรบ้างเอามีแค่ AK อ่ะ
Laughter is the best medicine.
เฮ้ยอี
What happens when the CIA goes to sleep?
อ๋อมุก
What?
They go undercover.
เฮ้ย undercover
Not bad.
เอ้าไม่ขำเห รอ
Probably better.
قائد مين؟
ทำอะไรอ่ะ
سيدتي. خبرنا شو بصير.
เฮ้ยทุบอิฐทุบ ทำไมอ่ะ
Alex, this way.
เฮ้ยทุบนี่
Hadir is waiting for us.
ทุบอีก
I told him to bring everything he's got.
ผมดูดิ มันจะมีแอนิเมชันหินตกไปปะ
Alex, check this out.
<laughs> แม่งคุยกับใครวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงโอ้โหหยุดทำไมเออ
338 Lapua,
จุด 338
armor piercing at 600 meters.
ลาปัวโอ้ยทำเองเลยเหรอ
Please, use it.
เฮ้ยเชี่ยเขาให้เราใช้ว่ะโอ้ย งั้นต้องลอง
Perfect for the assistant for you, Alex. Spot for you, Alex.
ตานะ อย่างงามดูหนวดนะฮะ
We are brothers now. Make me proud, Alex.
โอเคครับได้เลยฮะนอนตรงนี้ใช่ไหมฮะได้เลย ฮะ
Look through your scope.
อุ้ย
Look for the glinting light near the highway.
อุ้ยอะไรอ่ะ เขายิงเขียวๆใช่ไหมเอาได้เลยฮะ
Aim two notches above the water jug.
เออมึงอย่าพึ่งไอสัตว์โง่ใจเย็นดิเออ
Hit!
เนี่ยเป็นไงแม่นไหมแม่นไหมแม่นแม่น
Fire when you're ready.
โอเคครับไฟเริ่มไฟอยู่โอ้เลยยากจังเลย
Guys, stop.
อุ้ยโห ตกใจ
We have intel Russian troop commanders are in town today.
เกือบยิงแล้วเนี่ยเออแย่ เลย
We're going to ambush them.
เหี้ยแม่งบังคับไว้
How?
Explosives.
อ๋อ เดินตามนะ
That'll get their attention.
แล้วทำผมทำไมอ่ะ
And pull security away from the Russian base, leaving it open to an attack.
กลับบ้าน
We must hold nothing back.
กลับบ้านเฮ้ยจุด357เชี่ยเอาผมไม่ไปอ่ะอยากอยู่เนี่ยไม่อยากไปอ่ะยิงได้เพื่ออะไร
Come now, you will need these.
ถ้าผมไม่เอาผมจะไปอ่ะไม่เอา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 ยิงไม่ได้ไหม
America?
ทำไมวะ
Zelemakefu.
อเมริกันแล้วเป็นที่อะไรฮะ
Here, Alex.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Put this on.
คืออะไรอ่ะไม่ใส่อ่ะร้อนไม่ใส่
The scarf. Cover yourself.
ไม่เอาร้อนไม่เอาไม่เอาเนี่ยยิงขู่เนี่ย ไม่ตกใจ
Use the scarf, Alex.
ไม่เอาถ้าผมยืนไม่เอาเอาก็แล้ว
Report.
อันนึง reload กัน
Russians are just outside. If they see your weapons, they will shoot.
ไหนไหนไหน โอ้อยู่ข้างนอก ไหนจริงป่ะ
Hide your gun. They see it, you die.
เจ็บปืนก็เก็บ
Follow me.
โอเคเก็บก็เก็บฮะจืบโอ้โหอุ้ยเขาพาตัวประกันไปไหนอ่ะโอ้ยต่อยกูเลยเหรอโอ้จ่อปืนเลยจ่อปืนไม่เอาไม่เอาไม่ดื้อไม่ดื้อขับเหี้ยแล้วไปทำร้ายเขาทำไมอ่ะอ้าวโอเคโอเคโอเคไม่ใช่แม่งจ่อปืนใส่กูแล้ว
Barkov's forces occupy the entire city. They separate our men and women. Today will be very strict.
อ้าว ทิ้งเลย
Their officers are coming.
หา
Not a good idea.
ลูบหัวได้ไหม
Don't try again.
โอ้ยโอ้เล่นกับหมาหน่อยก็ไม่ได้
Will Barkov show up?
ขำอีกขำอีก
Almost.
สัตว์ ไป ขำเหี้ย ทำงานทำงาน
No breaks. Back to work.
เฮ้ยผมหยิบอิฐโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ดูจอดูจอ
Get back to work.
เหี้ยไม่เอา
I'm through.
โอ้
Go left, down the alley.
เฮ้ยพี่
See that soldier?
ข้างหลังเอาโอ้อุตส่าห์จะบอกซะหน่อยโอ้โหมีคนทำร้ายกันแม่งยิงกูเลย
Barkov soldiers have found my contacts. They may be dead already.
Can't go loud. Need a suppressor.
อ๋อห้ามเสียงดัง
Find an oil filter. It will silence your
oil filter
I'll keep watch on the guard.
เดี๋ยว
Barkov soldiers have found my contacts.
ยิงเลยฮะ
They may be dead already.
เป็นคนเป็นภัยต่อโลกนะเนี่ย oil filter เหรอ
That'll do it.
Head back and flank right.
ใส่ได้ไง
I'll take the rest.
เอาได้ฮะ
Какого черта?
โอ้ยโอ้โหโอ้ยจริงจริงโอ้ยช่ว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 ยอ้าวโอเคตายแล้ว
Stay low.
ไอ้สักกูยิงดังขนาดนี้ไม่รู้ได้ไงวะ หมาไล่
Silence your weapon. It's our best chance.
โอเคครับ เอาไปดิ ก็ไปสิ
Please, she's just scared.
Stand up.
ยุ่งนิดยุ่งหน่อยไม่ได้โอ้โหยิงอย่างเดียวเลยใจร้ายจริงเลย ถ้าบอกควักมีดอ่ะเฮ้ยเชื่อไม่เห็น <laughs> เฮ้ยไม่เห็น <laughs> โอเคโอเค พี่ยืนดูอะไรกันอะ <laughs> พี่ยืนดูอะไรกันแหละ ไอ้ไม่เห็นด้วย ไอ้เชี่ยยังโง่อะ
Blow it.
Fire in the hole.
รีบรีบรีบโอ้ speedrun man ดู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 
Get down.
วิชุบอ่ะนอน
Don't
นอนแต่ถือปืน
Keep your head still.
โอเค เอ้าไม่เป็นไรเลย โอ้บ้าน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 
All teams, fall back.
ไอ้ จะเลิศเลย รีบอะ เร็ว เร็ว เดี๋ยวที่อะไรเนี่ย
Bravo 6 moving interior.
ไปด้วย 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 ไอสัตว์เอาตัวมาบัง
Take the front room.
โอเคได้นะ ได้อุ้ยจ้ะ ปักปักปักเฮ้ยมันจะปัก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 
X-ray
Two X-rays down.
เฮ้ยปัก
Roger, moving.
เดี๋ยวตรงนี้ เร็วได้เวลาบีบบาร์บีคิวเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวไม่ใช่ <laughs> What the fuck are you doing? โอ้ยเด็กร้องเด็กร้องโอ้อะขนม ขนมขนม ปึ๊บปึ๊บปังอะไรพังไฟเพื่ออะไรเนี่ยเออช้าช้า เร็ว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  เร็ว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 รีบเปิด รีบเปิดเร็วรีบเปิด
Down, get down, get down!
หมอบลงหมอบลงเร็ว หมอบลง ตันหน้าแม่ง
See.
โคตรจังไรอะไอ้เหี้ย
Roger.
Search the place, Sergeant.
เฮ้ยยิงได้
See what you can find.
เฮ้ยยิงได้อ๋อยิงไม่ได้ละ
Good job we dropped it in.
We made the right call, sir.
หัวอะไรไปโดนอะไรอะ